ก็นี่นะเรามีแผ่นซีดี10แผ่น20ตอนกับแผ่นละ2ตอนนะก็ มาดูกันว่าจะให้เราเล่นแผ่นไหน เราจะเอา2คนนะ2คน4ตอน จะมีการกลับมาของฮาร์โมนี1และ2จะมีดิสคอร์ด เป็นแผ่นที่1เป็นแผ่นที่2ก็เบอร์เล่นที่0แล้วก็ ลูน่าดิสคอร์ดก็ที่ว่า อะไรไนท์แม่ไนท์อะ ภาคไทยนะ ในเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วย ก็สายสัมพันธ์พี่น้องพ่อแม่ไลตี้ นะ ที่เราเข่งอะเราเรียกว่าลมพิษคิวตี้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่คู่ควรในบอแดนนะ แล้วก็แม่ดูเร็วดูลึกลับ ไปก็แผนที่5อ่อนหวานกับชนชั้นสูง แล้วก็ต่อไปก็การความลับของไก่ไก่ล่างที่จะไปตัวใหญ่นะ ต่อไปก็เป็น วันพบปะผู้ปกครองที่ว่า เราไปกำเนิดพนิวิว แล้วก็2เดือนน้อยเค้ก งานก่อนวันร่วมงานวันเป็นหนึ่ง แล้วก็การแข่งขันขั้นสุดท้าย อยากดูตอนไหนก็บอกนะ เป็นสุดยอดเครื่องคั้นน้ำแอปเปิลรุ่น 6,000 แล้วก็นี่นะเรียกสวิงไปฟัง แล้วติดใจเป็นแดดิ้งดูเรปแดด ไปแผ่นใหม่ ฝนตกความรัก กับเพื่อนแท้พี่เบลล่ากับพิงกี้พาย อย่าเหอะ อย่าเหอะกับฟัตเตอร์ชาย นะ แล้วก็คำเตือนจากพวกเวลาก็มีถอยไหล ก็มีแค่นี้นะ ก็คือดูตอนไหนคอมเมนต์มา ถ้าไม่คอมเมนต์เราจะไม่เปิดให้ดูนะ บ๊ายบาย